สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีชุดหัวลากคัสซีเก่านอกญี่ปุ่นมาให้ลูกค้าได้ชมอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น Hino Mega Series ห้าร้อย นะคะ เครื่อง เจ โอ ห้า ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง เป็นเครื่องสี่สูบ Common Rail ค่ะ คัสซีนอกนะคะ สวยๆเลย ยาวประมาณ ห้า เมตรถึง ห้า เมตรห้าสิบ นะคะ ถ้าท่านใดมองหารุ่นนี้ไปไว้ใช้งานอยู่ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งสเปค สั่งสี สั่งลายมาได้เลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ใครที่กำลังมองหารถหกล้อดัมจะเป็นรถล่องรถเครนหรือรถสเปคแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ราคาและบริการเป็นกันเองสุดๆนะคะ ทางร้านยินดีต้อนรับให้บริการทุกท่านเลยนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันค่ะ เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ รุ่นนี้ มาแรงที่เข้ากับเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี เลยนะคะ จะมีแค่หัวตอนเดียวนะคะ ถ้าเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ดี นะคะ จะไม่มีหัวแคปนะคะ รุ่นนี้ เป็น Common Rail ค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ภายในทางร้านนะคะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ ทำความสะอาดเช็คระบบแอร์ เครื่องเสียงให้ใหม่นะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งจองสั่งสเปคกันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดูตัวเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องสวยๆนะคะ เป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ดี นะคะลูกค้า รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบ Common Rail ค่ะ ตัวเครื่องอีกฝั่งนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นช่วงเกียร์นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาเป็นเกียร์ช้า เฟืองช้านะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทดเฟืองยากเลยนะคะ เครื่องตัวนี้เกียร์ตัวนี้ก็คือจบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ สามเก้าหกสี่ นะคะ อยากได้สเปคไหนชุดแต่งแบบไหนสอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นนี้ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ